กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
สับปะรด อันนี้อีกสามกระปุกจะเอาซื้อแบบซื้อแบบที่มันเป็นโปรอะ คือกินแล้วรู้เลยว่า ใช้แบบสับปะรดเกรดดีอ่ะทำอ่ะ มันฉ่ำมากเปรี้ยวหวานกำลังดี คือกินอันเนี้ย ยังมีความเปรี้ยวบ้าง แต่กินที่สั่งมาจาก TikTok อีกอันนึงอ่ะมันมีแต่ความหวานอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาลหรือเปล่า แต่นี่มันหวานแบบหอมๆเปรี้ยวๆอ่ะ อืม เก็บได้นานด้วยนะเนี่ย เก็บได้นานด้วย หมดอายุปีหน้านู้นน่ะหกเก้า แล้วก็เผ็ดกำลังดี เผ็ดกำลังดี อืม เนี่ยใครแบบ ทำงาน ขับรถ อยากกินอะไรที่มันแบบว่า กินแล้วมันแบบ มันส่วงแบบกินแล้วตื่นขึ้นมาเลยอ่ะ คุณสั่งสับปะรดอาจารย์ไปกินเถอะ ใช่พี่หมีอร่อย กะปิอย่างแซ่บเลย อันนี้เพิ่งมาดูนะเพิ่งมา เพิ่งมาแบบ เอาของที่อาจารย์ให้วันที่ไปออกโหนกระแส เราออกมาจากถุงมาดูว่า เอามาเก็บแบบว่ามันมีอะไรบ้างก็นึกว่ามีแต่มะม่วงที่เป็นคลุกกะปิอ้าว พอแบบว่า มาดูอ้าว มีสับปะรดคลุกกะปิด้วย ก็เสร็จเลยเนี่ยจริงๆเอาใส่ถุงนี้ไป ไปบ้านจะเอาไปกินที่แบบไปดูบ้านตอนเย็น แล้วก็ไม่ทันได้กิน เนี่ยใช้จริงนะ เนี่ย กระเป๋าเนี้ยคือเป็นกระเป๋าที่ เอาไปบ้านทุกวันนะบ้านใหม่อ่ะใส่ไป ทุกวันในนี้เนี่ยกุญแจรถยังอยู่ในนี้เลยเนี่ย ไม่ได้โกหก กุญแจรถอะไรนะ อืม กุญแจรถ จำชื่อไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ อืม เห็นปะ อืม เว็บป้า กุญแจรถยังอยู่เลยนี่เลย <laughs> เหมือนไม่มีราคาเลยนะรถคันสองแสนกว่าบาทโดยฉันเอาอันนี้ใส่กุญแจ <laughs> อืม ต้องไปช่องอาจารย์นะช่องดิฉันไม่มี ช่องดิฉันไม่มีตะกร้า คุณไปช่องอาจารย์กำลังไลฟ์อยู่ปะ กำลังไลฟ์อยู่ ไปสั่ง บอกว่าตามมาจากช่องดิฉันไป อร่อยจริง อันเนี้ย การันตีให้เลย ไม่เปรี้ยวโดดอ่ะมันอมเปรี้ยวอมหวานน่ะ มันอมเปรี้ยวอมหวานแล้วกินคือรู้เลยว่า สับปะรดที่เป็นเนื้อสับปะรดที่ฉ่ำมาก เดี๋ยวกดดีกว่าว่ะเดี๋ยวหมด เดี๋ยวกดก่อน เดี๋ยวหมดว่ะ สั่งก่อนดีกว่า สับปะรดเหรอ สับปะรดอบแห้งอาจารย์เบียร์ อืม เอาแต่จะสั่งแต่อันนี้โดยเฉพาะเลย จะสั่งที่มันเป็น นี่นี่นี่สับปะรดอบแห้ง อืมสับปะรดกะปิสอง สามร้อยสามสิบเก้าบาท เอาคูณสองไปเลย สี่กระปุก เหลือหกร้อย เจ็ดสิบแปดบาท เก็บเงินปลายทาง สั่งแล้ว เมื่อคืนกินมะม่วงยังหลอกยังบอกว่าไม่ดิฉันเพิ่งค้นดูว่ามันมีอะไรบ้างไงที่อาจารย์ให้มา ลืมแบบ ลืมดูว่ามันมีสับปะรดแบบคลุกกะปิด้วยนึกว่ามันมีแต่มะม่วง สรุปหมด สรุปหมด สั่งไปแล้วสี่กระปุก กดสั่งไปแล้วสี่กระปุกเดี๋ยวมันหมดก่อน กดสั่งไปแล้วอุดหนุนไปแล้ว เก็บเงินปลายทาง คุณอยากกินคุณรีบเข้าไปสั่งเลย รีบเข้าไปสั่งในช่องอาจารย์เบียร์ เดี๋ยวหมดคุณไม่ได้คืนนะ ตอนนี้สับปะรดคลุกกะปิ ไม่คุณพิมพ์เลยพิมพ์ว่า ดิฉันพิมพ์ไปเมื่อกี้มันก็ขึ้นเลย เนี่ย พิมพ์ว่าสับปะรด อบแห้งอาจารย์เบียร์ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นให้เลือกผลไม้อบแห้งเนี่ยมีอาจารย์ มีอาจารย์นั่งขายอยู่เนี่ย คนตื่นธรรมหนึ่ง พิมพ์ว่าคนตื่นธรรมหนึ่งก็ได้นะคะ แซ่บ เอาจริงๆเอาจริงๆพูดจากใจนะ ตอนแรกที่เห็นอาจารย์ขายอะ นึกว่าอาจารย์แบบ เอามาจากโรงงานที่มันทำเยอะๆๆๆๆแล้วก็ แอบคิดว่า มันจะเหมือนแบบทั่วไปแบบที่เราเคยกินไหม แบบที่ว่ามันเน้นปริมาณเนี่ย แบบว่าที่มันเน้นปริมาณแล้วทำเยอะๆแล้วมันจะไม่อร่อยอ่ะ ปรากฏว่าไม่ใช่เฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ยเขาเลือกผลไม้เกรดดีมาทำเฮ้ย จริงนะอันนี้พูดตรงๆเลยพูดจากใจตอนที่แบบ ตอนที่แบบว่า เห็นทีแรกนะที่อาจารย์ขายนะคิดว่าคงแบบว่า ก็น่าจะเป็นแบบรับมาจากแบบโรงงานน่ะ แล้วก็เป็นแบบผลไม้แบบพูดตรงๆนะ น่าจะเกรดแบบไม่ใช่เกรดดีอ่ะ เพราะว่าต้องทำเยอะใช่ไหมขายเยอะทำเยอะ แบบที่เคยกิน สรุปว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ใช้ของเกรดดีอ่ะ ใช้ผลไม้เกรดดีเลยอ่ะ สมราคาเลยอ่ะ ภูแล ใช้สับปะรดภูแล เออ สั่งแล้วค่ะ พี่มาดามพี่ต้องไปสั่งช่องอาจารย์นะช่องหนูไม่มีนะ หนึบ แล้วมันหอมอ่ะ มันหอมรสชาติของเนื้อสับปะรดอ่ะ มีความเปรี้ยวความหวาน กำลังดี ไม่เหมือนอันนู้นอันนู้นหวานโดด เดี๋ยวลองชิมอันนี้ ลองชิมอันนี้นะที่ซื้อมา นี่ของอีกเจ้าหนึ่งเป็นแบบนี้เขาทำเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่มีความเปรี้ยวเลย อันนี้หวานเลย และหวานแบบเหมือนใส่น้ำตาลน่ะ ไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาลหรือเปล่า ไม่ได้บอกด้วยอันนี้ไม่ได้บอกส่วนผสม อันนี้หวาน อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนชอบแบบสับปะรดแบบหวานๆแต่อันนี้ไม่มีความเปรี้ยวของความเป็นเนื้อสับปะรดเลย แต่อันนี้ เปรี้ยว หวาน หอมกะปิ <laughs> เพราะว่ามันคลุกกะปิ อืมอันนี้หวานหอม เออนี้มีออยงออยมีอะไรครบเลย หมดแล้วนะ อ่ะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ดูจากกระปุกเอาที่นั่งกิน แป๊บเดียว ไปกดสั่งแล้วค่ะ ไปเอฟมาแล้วเธอทำให้เสียตังค์พี่ไม่ผิดหวังนะ จะบอกว่า จะบอกว่า ต้องชอบแบบอมเปรี้ยวอมหวานด้วยนะ ถ้าใครชอบสับปะรดแบบหวานๆเนี่ย ผิดหวังนะอันนี้มันจะอมเปรี้ยวอมหวานแต่มันจะมีความหอม หอมแบบเนื้อสับปะรดอ่ะ หมดสองชิ้นสุดท้ายแล้ว หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะอืม หมดอร่อยหรือเปล่าดูเอง <laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์ไปตามหาฝามาเพราะว่าทิ้งฝาไป ทิ้งฝาไปใช่ไหมฝามันหลุด ก็ไปหาฝามา เพราะคิดว่า เดี๋ยวกินไม่หมดจะเก็บไว้กินต่อ สรุปไม่ได้เก็บไว้กินแล้ว เก็บแต่กระปุกไว้ เก็บแต่กระปุกไว้แล้วกัน หมด พอหมด <laughs> โอ้ยไม่ต้องกินข้าวกินอะไรแล้วกินสับปะรดหมดเป็นกระปุก โอเค เอาไปห้าดาว เอาไปห้าดาวเลยค่ะอาจารย์ มันใช่เลยนี่แหละคือแบบ มันใช่เลย มันคือ สับปะรด สับปะรดอบแห้งคลุกกะปิ ที่ดิฉันตามหา ใช่เลยวิตามินซีสูงด้วย เคี้ยวไม่เกรงใจใครเลย ก็มันอร่อย ก็มันอร่อย กินของอร่อยมันก็ต้องกินให้มันอร่อยสิเดี๋ยวกินจะบอกว่าโอ๊ยดูไม่อร่อยไม่เผ็ดมากนะคะไม่ได้เผ็ดเยอะ ปกติถ้ามันเผ็ดเยอะดิฉันจะไม่สามารถกินทีเดียวหมดกระปุกได้อันนี้พอมันกินหมดแล้วมันถึงจะมีความรู้สึกถึงความ ความร้อนจากพริกอะเนี่ยมันมีพริกใช่ไหม เผ็ดถือว่าเผ็ดน้อยมากสำหรับคนกินเผ็ดอย่างดิฉันได้อะเผ็ดน้อยมาก คนทานเผ็ดไม่ได้น่าจะกินได้นะ แล้วเก็บไว้ได้นานอะ หมดอายุสามสิบนุ่น เดือนสามหกเก้า เนี่ยถ้าเราขายของนะ ถ้าเราขายของเราขายของแบบพรีเมียม รสชาติอร่อยอะไรแบบนี้คนซื้อไม่เสียดายตังค์นะ ดิฉันถึงต้องไปกดสั่งเองเมื่อกี้เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่ามันอร่อยไม่เสียดายตังค์เลย ถ้ากินอะไรรู้สึกว่าเนี่ยเกรดดีของดีอร่อย แพงก็ยอมซื้อก็มันอร่อย กินทุเรียนต่อเลยอุ้ยพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะคุณบอสหมูทอดพอแล้วค่ะ เจอสับปะรดไปหนึ่งกระปุกก็พอแล้วค่ะ พอ แต่สั่งไปแล้ว สั่งไปอีกสี่กระปุก คลุกเกลือล้วนๆ เอามาไว้กินเวลาที่เราแบบ เอามาไว้กินเวลาที่เราแบบจืดปากจืดคออะไรเงี้ย เราก็มากิน เดี๋ยวจะลองให้แม่ชิมบ้างแต่แม่แม่กินเผ็ดไม่ได้ตอนช่วงนี้ อืม <laughs> มีคนบอกว่าคนอะไรดื่มน้ำยังอร่อยตาม มันต้องเผ็ดนิดนึงมันถึงจะแซ่บ แวะไปทุกคนรีบไปสั่งนะเดี๋ยวสับปะรดมันหมด แนะนำให้สั่งมะม่วงด้วย เดี๋ยวสับปะรดหมดนะสับปะรดภูแลด้วยนะ มะม่วงกะปิก็อร่อยกินแล้วไปสั่งนะเดี๋ยวหมดนะ อืม ไปสั่งนะ ช่องอาจารย์เบียร์ค่ะ ช่องอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรมไปคนตื่นธรรมหนึ่ง คนตื่นธรรมหนึ่ง อาจารย์บอกขอบคุณคุณแพรรี่มากๆเลย ยินดีค่ะอาจารย์เพราะว่ามันอร่อยมาก อร่อยแบบไม่มุสาอร่อยแบบกินจริง อร่อยแบบหมดกระปุก อร่อยแบบไม่มุสาอร่อยแบบกินกินจริงๆอร่อยแบบหมดหมดกระปุกเลย <laughs> อร่อยแบบอร่อยคืออร่อยอ่ะ แล้วก็ทำดีนะทำแบบใส่ กระปุกดีจังเลยอ่ะ เออเลิศ เลิศจริงๆ อืมมีสติกเกอร์ด้วยสติคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะสามทุ่มแล้วพอแล้ว สามทุ่มแล้วพอแล้ว สอบถามครับอภิธรรมจำเป็นไหม จำเป็นไม่จำเป็นถามใครอ่ะ ถามใคร ถามดิฉันเหรอหรือถามตัวคุณเอง จำเป็นไม่จำเป็นคุณก็ต้องรู้สิว่ามันจำเป็นหรือเปล่าสำหรับตัวคุณคุณคิดว่ามันจำเป็นปะล่ะ มันได้ประโยชน์ไหมคำว่าจำเป็นไม่จำเป็นมันอยู่ว่าคุณได้ประโยชน์จากการศึกษาเรียนรู้อภิธรรมไหม ของจำเป็นน่ะสำหรับบางคนอาจจะจำเป็นสำหรับบางคนอาจจะไม่จำเป็นจำเป็นไม่จำเป็นอยู่ที่ว่าเราศึกษาแล้ว เราได้ประโยชน์จากการศึกษาไหม อาศึกษาอภิธรรมเรียนรู้เรื่องจิตเจตสิก รู้การทำงานของจิต การเกิดขึ้นของดวงจิตซึ่งมันเกิดเกิดขึ้นเกิดดับเร็วมากอะไรมากเอาไปใช้ได้จริงไหมเอาไปใช้ได้ไหมสำหรับตัวเราคุณต้องถามตัวคุณ ถ้าคุณเอาไปใช้ได้ เออทำให้คุณแบบมีความละเอียดละออในระบบเรื่องความคิด มากขึ้น ก็เป็นประโยชน์ก็จำเป็นสำหรับคุณถ้าคุณศึกษาแล้วคุณได้ประโยชน์ก็จำเป็น จำเป็นไม่จำเป็นไม่ต้องถามใครเลยถามตัวเราเลยถามตัวคุณอะ ว่าคุณได้ประโยชน์จากการศึกษาไหม ได้ประโยชน์จากการศึกษาไหม เออ ถ้าได้ก็แสดงว่ามันจำเป็นไม่ได้จำเป็นสำหรับใครนะจำเป็นสำหรับคุณนั่นแหละ เอามันต้องตอบแบบนี้แหละ มันต้องตอบแบบนี้แหละบางทีคนมันถามมันจะเอาดราม่าดิฉันไม่ได้โง่ตอบให้มันหรอก อืม ถามเอาดราม่าแล้วเดี๋ยวดิฉันตอบว่าโอ๊ยไม่จำเป็นจะศึกษาไปทำไมอภิธรรม โน่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวทัวร์มาลงอีก เดี๋ยวทัวร์มาลงอีก การที่บอกจะการที่อยากได้คำตอบว่ามันจำเป็นไหมคือต้องเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเลย เอาตัวของผู้ถามเป็นที่ตั้งเลย ว่าหนึ่งเราเป็นผู้ศึกษาหรือเปล่าล่ะ เราได้เป็นผู้ศึกษาไหม ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ศึกษามันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเพราะเราไม่ได้ศึกษาเราก็ไม่ได้ประโยชน์ เราก็ไม่ได้ประโยชน์ในสิ่งที่อภิธรรมมีให้ แต่ทุกวันนี้เขามีการเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะอภิธรรมมีสำนักอภิธรรมอยู่วัดมหาธาตุอยู่หลายๆวัดที่เขาศึกษากันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากการศึกษาก็ไปศึกษาไป แต่บางคนเขาไปไม่ถึงเรื่องที่ว่าเขาจะมานั่งนับดวงจิตดวงอะไรเขาก็ไม่ได้ศึกษาเขาก็ทำเขาก็ศึกษาธรรมะพื้นฐานอื่นๆ ที่เขารู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นอย่างหยาบปะอะพูดตรงๆแบบที่มันแบบที่มันแบบ สามารถเอาไปใช้ได้กับชีวิตของเขาได้จริงๆแบบที่มันไม่ได้ลึกซึ้งมากขนาดนั้นบางคนมันต้องการปัญหาต้องการธรรมะในในธรรมะแบบพื้นๆธรรมะที่มันแบบ โอ้ทำไมมันนั่งนับดวงจิตดวงดวงจิตเจตสิกกี่ดวงกี่ดวงโมหะจิตอะไรจิตปวดหัวดิฉันเรียนไปเรียนเก้าเนี่ยดิฉันโอ้โหนับดวงจิตแบบ โอ้ยตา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 ย ไหวปวดหัว เออเอาแค่พระสูตรพอแล้วไหมเอาพระสูตรเอาธรรมะพื้นฐานที่พระพุทธเจ้ามีให้ธรรมะที่เป็นหัวข้อหัวข้อฆราวาสธรรมสี่มีหรือยังเออ สัจจะธรรมะ อะไรอ่ะวันนั้นฟอร์ดมันบอกว่าสัจจะ ธรรมะขันติจาคะเออเอาที่มันแบบง่ายๆที่แบบเอามาใช้ก่อนไหมมาใช้กับชีวิตประจำวันก่อน ฆราวาสธรรมสี่สำหรับครองเรือนหัวใจเศรษฐีเออเอามาใช้ก่อนไหม เออฮิริโอตปะเอาง่ายๆก่อนไหมฮิริความละอายใจ โอตปะความเกรงกลัวเออละอายใจก่อนทำก็ละอายใจไม่ทำโอตปะมีความเกรงกลัวเกรงกลัวต่อผลของกรรมที่มันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำมันจะให้ความอยู่ร้อนนอนทุกข์กับเราก็กลัวกลัวในผลที่มันจะเกิดแล้วก็ไม่ทำเอาธรรมะแค่นี้ก่อนไหม เอาธรรมะแค่นี้ก่อนไหมอันนี้ได้ประโยชน์แล้วนะ แค่นี้ก็ได้ประโยชน์แล้วนะ คุณอาจารย์เบียร์บอกคุณแพรรี่รีวิวแล้วสับปะรดขายฉ่ำไปกดนะไม่งั้นมันหมดจริงนะนี่กินหมดแล้ว ยังหอมกะปิติดกระปุกอยู่เลย กินจะหมดแล้วยังหอมกะปิติดกระปุก ไปกดสั่งไปกดสั่งไปกดสั่งช่องอาจารย์ไปบอกว่ามาจากช่องแพรรี่เนี่ย อะไรนะ สับปะรดสับปะรด สับปะรดอบแห้ง คลุกกะปิอร่อยมากจริงๆ <laughs> หมดแล้วเนี่ยไปกดเลยอร่อยจริงๆนะคะบอกให้ จริงอร่อยค่ะเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะไปละ